สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ ชั่วโมงนี้นะครับเป็นชั่วโมงของรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ คุณครูก็จะมาให้ความรู้นะครับ จะมาสอนในเรื่องของการป้องกันอันตรายจากของเล่นครับ นักเรียนครับของเล่นเรานะครับ ทำให้เราเล่นแล้วเกิดความสนุก ความเพลิดเพลินนะครับ แต่นักเรียนหารู้ไหมว่า ถ้าหากเราเล่นของเล่นนะครับ ที่ผิดวิธี หรือเล่นของเล่นที่ไม่ระมัดระวังเกิดจากความประมาทนะครับ มันก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายจากของเล่นที่เราเล่นได้ ฉะนั้นแล้วนะครับ เราต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของการป้องกันว่าการป้องกันอันตรายจากของเล่นนั้นมีวิธีใดบ้าง เรามาเรียนรู้ไปพร้อม ๆ กันนะครับ การป้องกันอันตรายจากของเล่นนะครับ ก็คือหนึ่งเลย ไม่นำของเล่นที่เป็นชิ้นเล็กๆครับนักเรียน หรือแยกชิ้นส่วนได้นำมาเข้าปาก เพราะอะไรครับ เพราะบางครั้งนะครับ เรานำเข้าปากแล้วมันอาจจะเกิดด้วยความประมาทครับหลุดลงเข้าไปในทางเดินหายใจของเรา มันก็จะทำให้อุดนะครับ อุดทางเดินหายใจเราทำให้เราหายใจไม่สะดวก และอาจจะหายใจไม่ออก เป็นอันตรายไหมทีนี้ เป็นแน่นอนครับ เพราะอะไรครับ เพราะชิ้นส่วนเล็กๆที่เป็นของเล่นนะครับ ก็จะเข้าไปอุด ทางเดินหายใจทำให้เราหายใจไม่สะดวก อาจจะก่อให้เกิดถึงความเสียชีวิตได้ เห็นไหมครับ ขั้นเสียชีวิตได้เลย อันตรายมากนะครับ หรือเล่นของเล่นที่มีสายยาวนะครับเราต้องเล่นอย่างระมัดระวัง ไม่นำสายมาพันคอตนเอง และเพื่อน เพราะอะไรครับ เพราะหากเรานำสายยาวๆนะครับ ที่เป็นที่เกี่ยวข้องของของเล่นนะครับ มาพันที่คอ แล้วเกิดพลาดครับนักเรียน รัดคอตัวเองเลยครับ หายใจไม่ออกสุดท้ายเป็นไงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย อันตรายมากนะครับ และ3ครับ เรื่องของปืนอัดลม นะครับ หรือลูกดอก ไม่ควรยิงใส่กันครับนักเรียน เพราะอะไรครับ เพราะอาจทำให้ได้รับบาดเจ็บ ถ้าเข้าตาเป็นไง ตาบอดไหม บอดแน่นอนครับ ฉะนั้นแล้วปืนอัดลมนะครับ นักเรียน ถ้านักเรียนจะเล่น นักเรียนต้องเล่นให้เหมาะสมกับวัยของตัวเอง และเล่นด้วยความระมัดระวังครับ เพราะอะไร เพราะถ้าหากมันผิดพลาดมา มันอาจจะทำให้เราได้รับบาดเจ็บ หรือ บางครั้งนะครับ ถ้าโดนดวงตาก็จะทำให้ตาเราบอดได้ ฉะนั้นแล้วนะครับควรระมัดระวังในการเล่น หรือไม่ควรเล่นปืนลมด้วยยิ่งดีเลยนะครับ ของเล่นที่มีล้อครับต่อมาครับ ของเล่นที่มีล้ออย่างเช่นรองเท้าสเก็ตนะครับ หรือสเก็ตบอร์ดที่เราเล่นอยู่ เพราะทุกวันนี้เริ่มเป็นความนิยมนะครับ ในสังคมอย่างมากมายในเรื่องของการเล่นสเก็ตบอร์ดหรือรองเท้าสเก็ตนะครับ เราต้องอะไรครับเล่นด้วยความระมัดระวังครับ อย่าคิดว่าตนเองเก่งขนาดคนที่เขาเป็นระดับโลก เขายังเกิดข้อผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรฝึกฝนครับ ให้ชำนาญและเล่นอย่างระมัดระวัง ถ้าอยากให้ดีครับรู้จักวิธีป้องกันโดยการ safety นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีหมวกใส่นะครับ มีที่สนับศอกสนับมือนะครับป้องกันการหกล้มทำให้เกิดบาดแผลหรืออันตรายต่อสมองเราได้ ฉะนั้นแล้วนะครับเราต้องระมัดระวัง ต่อมาครับ ไม่เล่นพลุหรือดอกไม้ไฟครับนักเรียนเพราะอะไรครับเพราะเป็นอันตรายอย่างมากเลยนักเรียนสังเกตไหมจะมีข่าวออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับว่าการเล่นพลุหรือเล่นดอกไม้ไฟเนี่ยหรือเล่นประทัดเนี่ย จะทำให้อะไรครับมือแตก เพราะอะไรครับ เราไปจุดประทัดเพื่อที่จะโยนออกไปปรากฏว่าประทัดระเบิดใส่ที่มือเป็นไงครับนิ้วขาดเลยเห็นแต่กระดูก สุดท้ายกลายเป็นคนพิการครับจากนักเรียนมีครบนะครับนิ้วครบทุกนิ้ว อวัยวะร่างกายครบทุกส่วนแต่เราเล่นพลุหรือดอกไม้ไฟมาแล้วมันระเบิดใส่ตัวเรา ทำให้เราขาดอวัยวะไม่ว่าจะเป็นมือ นะครับหรือสิ่งอื่นๆก็แล้วแต่ รวมถึงการเสียชีวิตได้เลยนะครับฉะนั้นแล้วนักเรียนอย่าเล่นโดยเด็ดขาดเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นวัตถุที่ค่อนข้างรุนแรง ถ้าจะเล่นให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับ ต่อมาครับหลีกเลี่ยงของเล่นที่ทาสี เพื่อป้องกันการสะสมของสารตะกั่วเข้าสู่ร่างกายครับ อันไหนก็แล้วแต่นะครับที่เป็นสิ่งเล่นที่ทาสีนะครับนักเรียนการทาสีมันจะทำให้สีมันหลุดออกพอหลุดออกแล้วนะครับเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจโดยการไปจับจมูกจับที่ปากหรือจับที่อาหารแล้วเรากินลงไปมันก็จะทำให้เราสะสมในเรื่องของสารตะกั่วนะครับเข้าสู่ร่างกายของเราอย่างทีละนิดทีละน้อยแล้วในที่สุดก็เกิดนะครับเป็นโรคได้ ฉะนั้นแล้วเราต้องป้องกันนะครับป้องกันในเรื่องของการเล่นของเล่นนะครับให้ดีๆแล้วก็เล่นให้มันถูกวิธีเล่นให้เหมาะสมกับวัยของเรานะครับ วันนี้ครูก็มีงานนะครับมาให้นักเรียนทำ ก็คือให้นักเรียนบอกวิธีป้องกันอันตรายจากของเล่นว่ามีอะไรบ้างนะครับพร้อมตกแต่งให้สวยงามถ้าใครดูคลิปวิดีโอที่คุณครูสอนก็จะตอบถูกทุกข้อนะครับโอเคครับเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ